ครับแล้วก็วันนี้ร้านแกงเห็ดเพื่อสุขภาพของเราก็ หลังจากที่ไม่ได้มาไลฟ์ให้ได้ดู กันหลายวันเลยนะฮะวันนี้มีโอกาสวันนี้สะดวกหน่อยก็เลยมีโอกาสได้ไลฟ์ให้ดูว่า บรรยากาศของตลาด มาขายเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าวันนี้ มีอะไรบ้างที่อยากนำเสนอ ในช่วงโควิดอย่างนี้นี่อาหารพวกอย่างนี้ขายดีอาหารเพื่อสุขภาพเพราะมันจะมีเครื่องสมุนไพรเยอะมาก มาดูนะฮะว่า นี่ดูเห็ดนะฮะ เห็ดมาเยอะเลยนี่คือเห็ดออรินจิแล้วก็นี่ เป็นเห็ดนางาซากิเขาเรียกว่าเห็ดโคนญี่ปุ่น แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูหูหนูดำนะเนี่ย เห็ดฟางเห็นไหมฮะเห็ดฟางแล้วก็นี่ เห็ดแล้วก็มีเห็ดเข็ม ที่ขาดไม่ได้ก็คือฟักทองนะฮะฟักทองก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งแล้วก็มีบวบ นี่แล้วก็มาดูนะฮะ ผักเขียวๆนี่ก็จะมีผักแมงลัก ผักหวานป่าแล้วก็มีชะอม ดูแล้วที่ตอนนี้มี แม่เป้งนะฮะมีใครที่ไม่เคยเห็นแม่เป้ง ก็คือไข่มดแดงจะฟักตัวออกมาเขาเรียกว่าแม่เป้ง ปกติก็จะมีไข่มดแดงแต่วันนี้ไข่มดแดงหมด ก็จะมีแม่เป้งก็คืออีกเลเวลหนึ่งของไข่มดแดง คนนิยมนะฮะตอนนี้ ไข่มดแดงนี่ขายดีมากแต่วันนี้ไปเอามาไม่ได้วันนี้ เพราะที่คลองเตยมันหมด เสียดายจริงๆวันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ให้ดูไข่มดแดงเพราะว่า มีไข่มดแดงแล้วขายดีมากเลย แล้วมาดูเครื่องนะฮะเครื่องสมุนไพรล้วนๆเลย นะฮะดูนะฮะที่ขาดไม่ได้ตะไคร้ตะไคร้นี่เราปั่นเอาเพราะว่ามันจะละลายในน้ำได้เลย หอมแดงนี่ฮะหอมแดงที่ช่วงนี้นี่โอ้ช่วงโควิดนี่คนนิยมมากเลยเพราะกินแล้วมัน ฉุนขึ้นจมูกดีแล้วก็นี่มีผงชูรสอยู่หน่อยนึงแล้วก็ นี่คือปลาป่น ปลาป่น ปลาทะเลป่นหอมมากเลยใส่แล้วจะรู้สึกเครื่องแกงจะหอมแล้วก็มีข้าวคั่ว ปกติเขาก็จะใส่เป็นพวกแป้งข้าวเหนียวเดี๋ยวเราเป็นข้าวคั่วจะได้มีความหอมขึ้น แล้วก็พริกอ่าพริก ไม่ขาดไม่ได้คือปลาร้า ปลาร้านี่เราก็ต้มมาอย่างดีเลย นะดูนะนี่คือบรรยากาศที่ตลาดแล้วก็นี่แก๊สเราจะใช้สองหม้อเพราะถ้าหม้อเดียวนี้ไม่ทัน เพราะว่าใช้เวลาต้มก็ ห้านาทีประมาณห้านาทีก็น่าจะสุกนะห้านาทีห้านาทีกว่าไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ เพราะเครื่องแก๊สของเราร้อนมากนะโอเคตอนนี้มีลูกค้ามาซื้อแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวขอทำก่อน